ก็ถึงเวลาที่จะแนะนำกรรมฐานกัน วันนี้ก็คงพูดถึงญาณแปด แต่ว่ายังไม่ต่อจากวาน ก่อนที่บรรดาญาติโยมและบรรดาภิกษุทั้งหลายจะฟัง ขอทุกคนนึกถึงความเป็นจริงเสียก่อน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระปูติฆาติสสะ ว่าอีกไม่นานนัก ร่างกายนี้จะมีวิญญาณไปปราดแล้ว คือหมายความอีกไม่นานนักร่างกายนี้จะตายไม่มีจิตใจ ในเมื่อวิญญาณไม่มีแล้วก็มีสภาพ เป็นวัตถุที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้ง คือคนตายแล้วศพนี่ไม่มีใครเขาต้องการ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ก็ลงความว่าเราคิดตามความเป็นจริงว่าร่างกายที่มีความตายเป็นที่สุดไม่ช้าเราก็ตาย คำว่าไม่ช้าก็หมายความว่าอายุของเราอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปี มันต้องตาย แล้วก็ดูสภาพของคนตายว่าคนตายจริงๆมีสภาพแบบไหนเขาตายให้เราดูเสมอ ฉะนั้นก่อนที่จะตายแล้วก็เลือกที่อยู่ซะก่อน เพราะพวกเราได้เปรียบ การฝึกที่คุยานได้การได้มโนยิธิ รู้สวรรค์รู้นรกรู้จริงทุกอย่าง เมื่อทำได้แล้วต้องอาศัยความเป็นทิพย์ของจิต ที่กำลังพระปัญญาร่วม คือมโนยิธินี่ไม่ใช่วิชาสาม ถ้าวิชาสามแล้วได้ทิพยานแล้วมันไปไม่ได้ นั่งตรงนี้เห็นตรงโน้นคุยกันได้แต่ไปไม่ได้การไปถึงจุดหมายปลายทางตามที่เราต้องการได้นี่เป็นอภิญญา เป็นทิพยความคุยานของอภิญญา ฉะนั้นหากว่าเราไม่ประมาทในชีวิตก็คิดว่าถ้าบุญบารมีของเราอยู่แค่นี้ ถ้าตายจากความเป็นคนจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่สถานที่ใดขอพบวิมาน ถ้ากำลังใจเขายังต่ำอยู่อาจจะพบวิมานที่สวรรค์ กำลังใจอย่างกลางก็จะพบวิมานที่พรหมโลก ตอนนี้ถ้าพบวิมานที่สวรรค์ก็ดีที่พรหมโลกก็ดี เราก็คิดว่าชาตินี้เราต้องการนิพพาน การเกิดบนสวรรค์ก็ตามบนพรหมโลกก็ตามยังไม่เสร็จจิต ต้องบำเพ็ญบารมีต่อไป เราจะทำยังไงกับจิตใจของเราจึงสามารถปฏิพานในชาตินี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะเดา เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันที ทูลถามท่านว่าจะปฏิบัติยังไงท่านจะตรัสมาแบบง่ายๆตามกำลังใจของเรา แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน เราบกพร่องจุดไหนท่านจะแนะนำจุดนั้นทำให้เต็ม เมื่อกำลังใจเต็มดีแล้วเราจะดูวิมานใหม่ ว่าวิมานของเราเวลานี้อยู่ที่สวรรค์และอยู่ที่พรหมโลก เมื่อกำลังใจเต็มจริงจะไม่พบวิมานที่สวรรค์และพรหมโลกจะพบจุดเดียวที่นิพพาน แล้วก็สามารถเข้าไปได้ทำไปนั่งเล่นนอนเล่นได้ ต่อมาหลายๆวันแล้วก็เช็คใหม่ว่าวิมานของเราอยู่ที่ไหน ถ้าวิมานที่สวรรค์ก็ไม่มีพรหมโลกก็มีอย่างนี้เป็นนั้นว่าตายจากชาตินี้เราไปนิพพานแน่ แต่ก่อนที่จะทำอย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายาม ตัดสินใจเรื่องการพิจารณาร่างกายเสียก่อนเอาง่ายๆวิปัสสนาญาณตัวสุดท้าย ว่าร่างกายนี้ไม่ช้ามันก็ตาย ใช้ภาษาง่ายๆถ้าเรายังเกิดเป็นคนมันก็เป็นทุกอย่างนี้ต้องทำมาหากินต้องมีความการป่วยไข้ไม่สบาย มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายเป็นที่สุดเราไม่ต้องการมันอีก ถ้าเกิดเป็นเทวดาแล้วพรหมก็ยังไม่เสร็จกิจต้องบำเพ็ญบารมีต่อไป ฉะนั้นเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ใจจะเกิดอุเบกขาอารมณ์ไม่นิยมการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม อย่างนี้ก็ใช้กำลังใจเข้าทูลถามพระพุทธเจ้าทันที ว่าเวลานี้วิมานของเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนท่านจะบอกให้ บกพร่องยังไงท่านจะบอกให้ แล้วปฏิบัติตามท่านแนะนำอย่างนี้ไม่ช้านักจะมีผลตามนั้น และต่อนนี้ไปก็จะขอพูดเรื่อง ญาณแปด เมื่อวานก็พูดมาครั้งหนึ่งแล้วแต่พระท่านบอกว่าไม่จบไม่ใช่พระที่นั่งอยู่ข้างล่างนี่นะ ท่านให้ย้อนกลับ ท่านบอกว่าคำว่าทิพยจักขุญาณ คือญาณเป็นมีความรู้ทางใจคล้ายตาทิพย์ อันนี้เรารู้ตามความเป็นจริงถ้ากำลังสมาธิจิตเราสะอาดมาก นอกจากรู้จิตมันจะเห็นด้วย สามารถเห็นสวรรค์ก็ได้เห็นพรหมโลกก็ได้ถ้าจิตสะอาดมากเห็นนิพพานก็ได้ไปถึงก็ได้เพราะเป็นกำลังของ ข้อปัญญา แต่ไปดินแดนของนรกก็ได้ไปแดนเปรตก็ได้ไปแดนอสุรกายก็ได้ในจักรวาลนี้ทั้งหมดดวงดาวต่างๆเราจะไปไหนก็ได้ ตอนนี้ท่านบอกว่าให้ทุกคนถอยหลังไปหานรก แล้วก็เราก็มาย้ำกับที่คุยานใหม่ ว่าถอยหลังไปหานรก ไปดูนรกแต่ละขุมตามเวลาที่เราจะพึงมี ไปเห็นการเสวยทุกขเวทนาในนรก ตอนนี้ก็ใช้กำลังปุพเพนิวาสานญาณคือระลึกชาติถอยหลังเข้าร่วม คือปุพเพนิวาสานญาณก็คือ ที่ปัจจุบันนี่เองไม่มีอะไร สุดแล้วแต่เราจะใช้งาน ก็ถามดูว่านรกขุมนี้ที่เสวยทุกขเวทนาอย่างนี้ เราเคยมาแล้วกี่ครั้ง แต่ละครั้งถูกลงโทษแบบไหน อย่างนี้ภาพจะเกิดแต่ความจริงก่อนจะไป ควรจะอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าไปด้วย ท่านจะไปเองหรือแสดงองค์เป็นนิมิตก็ตามหรือว่าเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมองค์ไหนก็ตามอรหันต์ก็ตาม ที่ท่านทรงเคราะห์เราอาราธนาท่านไปด้วย ด้วยกำลังบารมีของท่านเราจะเข้าได้ทุกขุม ถ้าเวลาขอดูเราเห็นภาพนรกขุมนี้เราเคยเสวยทุกขเวทนามาแล้วกี่ครั้ง หลังจากนั้นก็ดูภาพต่อไปว่าการเสวยทุกข์แบบนี้ชาติก่อนทำอะไรไว้ ไอ้อย่างนี้ได้เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจว่าไอ้กรรมประเภทนี้ที่ทำแล้วก็แล้วกันไป แต่ต่อไปเราจะไม่ทำกรรมแบบนี้อีก มาถึงแดนเปรตแดนอสุรกายแดนสิทธิชัยก็สิทธิชัยสัตติชัยก็เหมือนกัน ว่าประเภทเปรตเราเคยเป็นเปรตประเภทไหนบ้างอสุรกายเคยเป็นมาไหมอสุรกายเคยเป็นอะไรมาบ้าง ญาณจะบอกให้รู้คำว่าบอกคือแสดงภาพให้ปรากฏ แล้วเราก็ถอยหลังด้วยว่าชาติเป็นมนุษย์เราทำอะไร หรือว่าเป็นเศษกรรมอะไรในการหลังจากการเป็นสัตว์นรกแล้วจะมาเกิดที่นี่มีทุกขเวทนาแบบนี้ ถ้าทำอย่างนี้เรื่อยๆทุกวัน กรรมที่เป็นอกุศลเราก็จะไม่ทำเพราะเราเห็นภาพ รู้ตัวแต่ละชาติที่ทำมาแล้วมันมีความทุกข์แบบนี้ ต่อไปก็ว่ากันถึงสวรรค์ อย่างสวรรค์ใช่กามาวจรสวรรค์ เราเคยเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าชั้นไหนมาบ้าง ก็ดูบุญบารมีของเราว่าสมัยที่เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้านั่น เราทำบุญอะไรไว้ เราทำบุญอะไรไว้และขณะที่เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าเรามีบาปหรือเปล่า บาปยังขังใจเราอยู่หรือเปล่า ก็จะมีบางชาติที่เราเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหม แต่บาปยังมีขังใจอยู่ นั่นคือหมายความบาปเราก็ทำบุญเราก็ทำผลของบาปมันต้องบาปมันต้องเป็นกฎของกรรมทำให้มีทุกข์ ผลของบุญต้องเป็นกฎของกรรมทำให้มีสุข แต่ว่าเวลาก่อนจะตายก็ขอดูขณะที่บาปยังมีในใจของเรา แล้วทำไมเรายังเกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเป็นพรหม ก็จะทราบว่าขณะที่ก่อนจะตายกำลังใจสะอาดคือนึกถึงบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกสมาธิมีประโยชน์มาก เพราะจิตใจจะมีความเคยชินในเรื่องของบุญกุศล ถ้าเวลาก่อนจะตายจิตใจนึกถึงพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าหรือว่าพระธรรมหรือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่ง หรือทานกองการกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวอย่างนี้บาปจะตามไม่ทัน และก็หลังจากนั้นเราจุติจากเทวดาจากนางฟ้าจากพรหมลงมาเกิด ในบาปพาเราเป็นนรกหรือเปล่า ตามธรรมดาถ้าหมดบุญแล้วบาปจะพาพุ่งไปนรกทันที แต่อย่างนี้ก็ไม่เป็นอย่างนั้นทุกคน เพราะเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีที่ท่านฉลาดมีเยอะที่เป็นบัณฑิต ในเมื่อท่านเป็นเทวดาท่านเป็นนางฟ้าเป็นพรหม ท่านก็เป็นบัณฑิตท่านก็ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงว่าถ้าเราหมดบุญวาสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหมและนางฟ้า เราจะไปทางไหนท่านก็ทราบว่ากฎของกรรมเดิมของท่านมีอยู่ที่เป็นบาป มันจะพาลงนรก ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ตัดสินใจจุติก่อนเวลาก่อนหมดสิ้นบุญ ก่อนจะสิ้นบุญบารมีเนี่ยยังไม่ปล่อยให้หมด ถ้าปล่อยหมดบุญบารมีขั้นตอนนั้นมันจะพุ่งลงนรกทันที แต่ว่าเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมที่ฉลาดท่านจะไม่ยอมให้หมดไปหมดเวลาของบุญ จะลงมาระหว่างที่มีบุญยังขังใจอยู่ ตอนนี้ก็ค้างที่มนุษย์ท่านจะเลือกเกิดในดินแดนที่ท่านสามารถจะเกิดได้ในตระกูลที่สามารถจะเกิดได้ แล้วก็อาศัยบุญเก่าลงมาก็กรรมเก่า กรรมเก่าสนองบ้างให้เป็นคนเห็นผิด ให้ความดีสนองบ้างให้เป็นคนเห็นถูกก็ทำบาปบ้างทำบุญบ้างแต่กำลังของบุญจะมีที่ขังอยู่จะมีกำลังสูง เวลาจะตายนึกถึงบุญใหม่ไปเป็นนางฟ้าเทวดาไปพรหมใหม่อย่างนี้เยอะ หรือว่ายังไม่ต้องตกนรกบางทีถึงพันชาติ2,000 ชาติก็มีเก็บบาปไว้ เพราะนั้นขอบรรดาท่านหลายถ้าเราเผลอเมื่อไรมันก็ลงอบายภูมิมันนั้นก็ขอให้ตัดสินใจ ถ้าใช้กำลังทิพยาอย่างนี้จะเป็นเหตุให้เราเข้าใจความดีและความชั่วผลความดีและความชั่ว เมื่อมารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะตัดสินใจเฉพาะด้านของความดีทำความดีให้มากความชั่วธรรมดาบาปอาจจะเผลอบ้างอะไรบ้างเป็นของธรรมดา แต่ว่าเวลาใกล้จะตายจริงมันจะไม่เผลอ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทุกวันต้องใช้ทิพยาน เห็นเทวดาให้ได้เห็นนางฟ้าให้ได้ทุกวัน เห็นพรหมเห็นพรหมโลกให้ได้ทุกวันเห็นนิพพานให้ได้ทุกวัน จิตใจรักตรงไหนเอาใจไปตั้งไว้ตรงนั้นอย่างเรารักนิพพานเนี่ย ใครจะถามว่าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ปณิพพานได้หรือ ก็ต้องขอแต่ว่าถ้าจิตใจเราไปตั้งไว้ที่นิพพานโดยเฉพาะ นั่นก็แสดงว่าจิตเราห่างจากร่างกายไปหน่อยแล้วห่างไปทุกวัน เพราะการปณิพพานในจิตใจมันมีอย่างเดียวคือใจไม่จิตใจไม่ห่วงร่างกายท่านเองสังขารุเปกขาญาณ เรียกว่าญาณเป็นเครื่องวางเฉยในร่างกาย ฉะนั้นเวลาทุกๆวันแล้วก็วางเฉยในร่างกายวันละเล็กวันละน้อยวันละ 2-3 นาทีบ้าง5 นาทีบ้าง10 นาทีบ้างทำอย่างนี้ทุกวัน กำลังใจประเภทนี้จะสะสมตัวเอง และมีกำลังใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่พอเวลาป่วยจะตายจริงๆเวลานั้นกำลังสังขารุเปกขาญาณจะเข้าครอบงำทันที คือจิตจะวางเฉยในร่างกายทั้งหมด จะมีความรู้สึกสบายไม่ห่วงใยร่างกาย ไม่ห่วงใยทรัพย์สินจิตเป็นสุขอย่างนี้จิตเป็นสังขารุเปกขาญาณ เพราะว่าขณะที่ป่วยจิตจะไม่คล้องในกิเลสทั้งสามและทั้งสี่ ขณะที่ป่วยหนักหนึ่งราคะความรักจะไม่มีความรู้สึกในเวลานั้น สองโลภะความโลภความอยากรวยจะไม่มีความรู้สึกในเวลานั้น แล้วก็สามโทสะความโกรธจะไม่มีความรู้สึกในเวลานั้น แล้วก็สี่โมหะความหลงจะไม่มีความรู้สึกในเวลานั้น เวลาที่จิตยังตั้งอยู่สังขารุเปกขาญาณ เวลานั้นจิตว่างจากกิเลสถ้ากำลังใจของเราต้องการคิดว่าถ้าตายเวลานี้ขอไปนิพพาน ถ้าตายเมื่อไรมันจะไปนิพพานเมื่อนั้นอันนี้ประโยชน์ของทิพยญาณ ปากวานิสองวานิมาถึงจุตูถึงเจโตริญาณแล้วก็สองจุตูปปาติญาณ การรู้การเกิดและการตายของสัตว์ รู้ว่าคนและสัตว์ที่เรามองเห็นหน้าและได้ยินชื่อนี่ก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหน วางคนมาจากนรกบ้างมาจากเปรตบ้างมาจากอสุรกายบ้างมาจากสติฐานบ้าง มาจากมนุษย์บ้างมาจากเทวดามาฟ้าบ้างมาจากพรหมบ้าง เราก็รู้ ต่อไปยิ่งข่าวคนตายเข้าไปทางไหนเราก็ทราบ ถ้าคนตายจะมีความสุขและความทุกข์ไปยังไงอันนี้เขาเรียกยถากมุตายาน รวมความได้ถ้าได้จุตูปปาตญาณนี้เราก็มีความเชื่อในคำสอนพระเจ้าโดยตรง ว่าการตายของคนนี่ไม่มีสภาพศูนย์ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ถ้าเราถอยหลังไปอดีตของคนในสัตว์เห็นว่ามาจากนรกบ้างเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบ้างมนุษย์บ้าง เราจะเห็นว่าการมาจากแดนนั้นๆทั้งหมดเป็นแดนของความทุกข์ เราก็ไม่อยากได้ แต่นี่ดูการตายเขาตายแล้วมันหรือเราจะตายต่อไป เขาตายไปอยู่ที่ไหนไปอยู่สวรรค์อยู่พรหมโลก เรามีปัญญาเราคิดว่าแดนสองแดนนี้เราไม่ต้องการเพราะยังไม่พ้นจากความทุกข์ ถ้าบังเอิญนี้ข่าวพระอรหันต์ตายท่านปณิพาน อาศัยทิพยานของเราจะเห็นภาพของท่านท่านจะมีความสุขผ่องใสมีความผ่องใสมากสวยสดงดงามสว่างไสวมาก ความรักเกิดขึ้น นี่กำลังจุตูปปาตญาณเป็นเหตุให้เราไม่ประมาทในชีวิต ที่เราคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้ามันจะตายนี้เป็นความจริงถ้าเราตายเราจะไปไหนเราเลือกทางไว้ จอบต่อไปก็เป็นเจโตวิริยญาณ ความจริงวันนี้ซ้ำวาน เจโตวิริยญาณรู้จิตใจของคน เขารู้จิตใจของคนอื่น ความจริงจิตใจของคนอื่นนี้เอาไว้ทีหลัง ควรจะฝึกการรู้จิตใจของตนเอง จะรวมความว่าการจะใช้ทิพยญาณก็ดี จุตูปปาตญาณก็ดีเจโตวิริยญาณก็ดี อันดับแรกต้องทำจิตใจเป็นสังขารุเปกขาญาณก่อน นั่นก็หมายความอันดับแรกต้องระงับนิวรณ์ห้าประการก่อน เวลานั้นหนึ่งความรักไปรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศอย่าให้มีชั่วคราว รายการที่สองความอารมณ์ไม่พอใจจงอย่ามี รายการที่สามความง่วงจงอย่ามี รายการที่สี่จิตจะไม่ฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านจงอย่ามีเฉพาะเวลา รายการที่ห้าการสงสัยในภาพพจน์ที่ปรากฏขึ้นจงอย่ามี และก็จงทิ้งอุปาทานว่าความเรามีความดีแค่นั้นเรามีความชั่วแค่นี้ต้องทิ้งอารมณ์นี้ทั้งหมด หลังจากนั้นก็หมดจับจิตใจจะจับร่างกายว่าร่างกายไม่ช้ามันก็ตาย ในเมื่อมันจะตายคราวนี้ความต้องการใดๆทั้งหมดจะไม่มีสำหรับเรา ต้องการเป็นมนุษย์ก็ไม่มีต้องการเป็นนางฟ้าก็ไม่มีต้องการเป็นเทวดาก็ไม่มีต้องการเป็นพรหมก็ไม่มี เพราะไม่ใช่ใดของความสุขเราต้องการนิพพานจุดเดียว แล้วขึ้นไปเห็นพระพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสแต่กำลัง เราต้องการรู้อะไรถามพระพุทธเจ้าโดยตรงตามที่กล่าวมาแล้วก็ไม่กันให้ถามพระเจ้าโดยตรงนี้จะไม่ผิด และต่อมาก็หันมาดูจิตใจของเรา ว่าจิตใจของเรามีภาระเป็นภาวะเป็นยังไง ถ้ายังเป็นสีเนื้ออยู่ยังใช้อะไรไม่ได้ ถ้าเป็นมีสีเนื้อมีเลื่อมภายนอกยังใช้ไม่ได้ ถ้ายังเป็นแก้วบางๆเป็นฌานที่หนึ่งยังใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นแก้วลึกก็ประมาณ 50% ยังใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นแก้วทั้งหมดแต่มีแกนสีแดงหรือสีดำนิดหน่อยยังใช้ไม่ได้ ต้องเป็นแก้วใสทั้งดวง ถ้าเป็นแก้วใสดวงใสมากยังไม่เป็นประกายพฤกษ์อย่างนี้กำลังใจเป็นสังขารุเปกขญาณเป็น ก็เรียกว่าเป็นฌานโลกีเป็นฌานที่สี่ ถ้าจิตใจเป็นแก้วใสทั้งดวงนี้จิตจะมี เอกคตาก็เบกขาโดยเฉพาะ เอกคตาคือมีอารมณ์เป็นหนึ่ง อุเบกขาวางเฉยจิตสะอาดมากอย่างนี้ว่าแค่ฌานโลกี เมื่อจิตทรงตัวเล็กน้อยใช้เวลาเล็กน้อยพอมีอารมณ์ดีก็ถอยหลังมานิดถึงอุปจารสมาธิไม่ต้องถอยมันปล่อยอารมณ์นิดหนึ่งเราต้องการคิดมันก็ถอยมันเอง ในเมื่อมันต้องการคิดหนึ่งแล้วก็พุ่งตรงไปเลยกราบทูล ไปไหว้พระพุทธเจ้าทันที ตอนนี้เราอยากจะรู้จิตของใคร ใครคนไหนจะได้ฌานโลกีชั้นไหน ท่านองค์ไหนจะเป็นพระอริยเจ้าคนไหนเรารู้ได้ทันทีถ้าถามพระพุทธเจ้า ในเมื่อถามนั้นแล้วเวลาท่านบอกก็จงจำเพื่อเราจะพบโดยจับพลัดจับผลู แล้ว วิธีจำก็คือว่าต้องเข้าใจว่าหนึ่ง ท่านที่ได้พระโสดาบัน จะมีแก้วเป็นประกายพรึกแพรวพราวประยับ ลึกเข้าไปในเนื้อประมาณสัก 25% เรียก1 ใน 4ถ้าเป็นพระสกิทาคามี จะเป็นประกายพรึกลึกเข้าไปในเนื้อประมาณ 50% ว่าทั้งโดยรอบเลยนะ ถ้าเป็นพระอนาคามีจะเป็นประกายพรึกทั้งดวงแต่ว่าจะมีแกนข้างในเล็กน้อย ถ้าเป็นพระอรหันต์จะเป็นประกายพรึกทั้งหมดไม่มีแกนจะมีและจะเห็นดวงใสสว่างมาก อันนี้เป็นพระอรหันต์ และก็จงทราบว่าถ้าเราได้ชั้นขั้นไหนจะรู้แค่นั้นนะ ถ้าเราได้แค่ฌานโลกีถ้าเราไปดูพระ อริยะเข้าเราจะไม่รู้จริง ฉะนั้นการก่อนจะรู้ทั้งหมดอย่ารู้เองไม่ว่าอะไรทั้งหมดให้ถามตรงพระพุทธเจ้า ถ้าถามตรงพระเจ้าจะไม่มีอะไรผิด เหลือเวลาเหลือ8 นาทีตอนนี้ไปก็ขอแนะนำการปฏิบัติมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ คือว่าเป็นต้นเหตุที่จะรู้ญาณแปดตามที่กล่าวมาแล้ว ให้ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก่อนที่จะภาวนา เวลานี้แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งหมด คิดว่าคนและสัตว์ทั้งโลก จะเป็นมิตรที่ดีของเรา เราจะไม่เป็นศัตรูของใคร และประการที่สองเราจะมีความกรุณาคือความสงสารถ้าใครมีความทุกข์ไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข หลังจากนั้นก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ให้ใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แล้วก็ภาวนาตามให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกนโมพะทะ ขณะที่ภาวนาอยู่นี่มันอาจจะเผลอบ้างอะไรบ้างก็เป็นของธรรมดา ถ้ามันเผลอคิดอย่างอื่นแทรกเข้ามาพอรู้สึกตัวก็เริ่มรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาต่อไป ในการจะฝึกอย่างนี้ทุกคนจะต้องได้ทิพยญาณก่อน นี่คนใหม่คงทราบว่าคำว่าทิพยญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ ถ้าลูกตาเป็นทิพย์ต้องเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหมพรหมท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ตาก็เป็นทิพย์ เราเป็นมนุษย์มีร่างกายเป็นเนื้อมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้ตาก็เป็นเนื้อ นี่ต้องใช้ญาณคือจิตใจ คำว่าทิพยญาณคือใจทิพย์ ซึ่งแปลตามศัพท์ว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ อันนี้ความเป็นทิพย์ที่ญาติโยมได้ที่อาจจะไม่เสมอกัน บางคนมีความเป็นทิพย์น้อยจะมีแต่ความรู้สึกทางใจ แต่ให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกที่จะไม่ผิด บางคนมีความเป็นทิพย์ปานกลาง จะมีความรู้สึกทางใจแล้วก็มีจิตเห็นภาพจะไม่ชัดเจนนัก ท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดจะมีความรู้สึกทางใจเพราะจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใส ฉะนั้นขอให้เชื่อความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญถ้าความรู้สึกครั้งแรกเกิดขึ้นให้เชื่อมั่นวันนี้ถูกต้อง แต่ว่าทางนี้ต้องทิ้งอุปาทานไว้ก่อนนะการคิดว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ เทวดารูปร่างเป็นอย่างนั้นนางฟ้ารูปร่างเป็นอย่างนี้พรหมเป็นอย่างนั้นอันนี้ต้องทิ้งอารมณ์นี้ก่อน ปล่อยให้เกิดความรู้สึกของใจเองไม่ใช่ภาพที่เราคิด อันนี้แต่เมื่อ ญาติโยมภาวนาแล้วถึงก็ถึงเวลาจะซักซ้อม ความเป็นทิพย์ที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะยังไม่เกิดในขณะที่ภาวนา เวลาที่ท่านภาวนาอยู่จงอย่ารู้อยากเห็นอะไรเป็นขาดถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้น ความเป็นทิพย์จะไม่เกิดเพราะจิตใจฟุ้งซ่าน เรียกว่าเวลาภาวนาอยู่ก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกก็ดีต้องการให้จิตทรงตัวเฉยๆให้มีกำลัง หลังจากนั้นมาถึงเวลาครูเข้าไปได้นำ ขณะที่มีคนเข้าไปนั่งกลางวงก็ดีนั่งข้างหน้าก็ดี เวลานั้นขอทุกคนหยุดภาวนาทันที และก็ไม่สนใจกับลมหายใจเข้าออก แต่เอาใจไปสนใจเอาหูไปฟังเสียงของคนผู้แนะนำเขาจะแนะนำในด้านธรรมะด้านดันตากิเลส ถ้าฟังเพลินๆไปในตอนนั้นจิตจะว่างจากกิเลสความเป็นทิพย์จะเกิด ถ้าต่อไปเธอก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ให้ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันที เขาถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เรามีความรู้สึกทางใจยังไงตอบตามนั้นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ตามความรู้สึกของเรา ถ้าก็ถามว่าไปแต่งคนที่มาอยู่ข้างหน้าแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามนั้นคำว่าคนที่มาอยู่ข้างหน้านั้นไม่ใช่คน เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นพระอรหันต์บ้าง ที่ท่านมาสงเคราะห์ ดังนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทให้เข้าใจตามนี้นะ นี่ต่อไปสำหรับคนเก่า คนเก่าๆก็ตั้งจับอริยสัจเป็นเบื้องหน้า กับทำลายสักกายทิฏฐิอริยสัจจะหมายความเห็นว่าการทรงชีวิตอยู่เป็นมนุษย์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ เป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหรือผมไม่หมดทุกข์เดี๋ยวต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเราไม่ต้องการ เวลานี้เรามีร่างกายเป็นคนร่างกายเป็นคนก็มีสภาพมีความตายเป็นที่สุดมันจะต้องตายในวันหน้า รวมความว่าความตายจะเข้าเรามาถึงแล้วมันจะมาเมื่อไหร่ก็ช่างของมันเป็นหน้าที่ของมันจะต้องตาย ถ้าตายแล้วเราจะไปไหน ตายแล้วเราต้องการไปนิพพาน ก็จิตใจเขาจับตามความเป็นจริงว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดี จะไม่มีสำหรับเราอีก การตายคราวนี้ถือเป็นการตายครั้งสุดท้ายเราต้องการนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้นก็ภาวนา กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกภาวนานะมะปะทะ แล้วจิตใจไปตั้งอยู่ที่นิพพานอาจับพระรูปประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง อย่างนี้เวลาที่ครูเข้าไปแนะนำท่านจะมีสภาพแจ่มใสและคล่องตัวสุด อรบรรดาญาโยมเวลานี้ถึงเวลาแล้วทุกคนหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจพระสมาทานกรรมฐานสมาทานศีล